เมนูพล่ากุ้งร้านเชียร์ฟุล ส่วนประกอบมีตามนี้เลยนะครับ ขั้นตอนการทำนะครับ ลวกกุ้งก่อนเลย กุ้งเราลวกพอสะดุ้งสะดุ้งนะครับ กุ้งจะได้เด้งๆ ความสุกก็ประมาณนี้ ยำก็ง่ายๆนะครับ ใส่พริกลงไป ตามด้วยพริกเผา แล้วก็หอมแขกครับ ตะไคร้ต่อไปเลย ผักชีฝรั่ง ตามด้วยน้ำปลาแท้นะครับ ถึงจะอร่อย ตัดน้ำตาลกับผงนัวนิดนึง จากนั้นคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันให้ดีเลยครับ พอส่วนผสมเข้ากันดี ก็ใส่กุ้งลงไปคลุกเคล้าต่อได้เลยครับ คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันให้ดีเลยนะครับ เมนูนี้ก็จะเป็นกับแกล้มก็ดีนะครับ หรือจะเป็นกับข้าวก็ได้ ปรุงรสอีกหน่อยตามที่ทุกคนชอบนะครับ อาจจะเติมมะนาวเพิ่มก็ได้ หรือจะเพิ่มน้ำปลานิดๆก็ได้นะครับ เพียงแค่นี้เราก็จะได้กับแกล้มทานกับน้ำเก๊กฮวยเย็นๆ จะสดชื่นมากนะครับ ทำไม่ยากครับ ทุกคนลองทำกันดูนะครับ หรือถ้าไม่สะดวกทำมาทานที่ร้านง่ายกว่านะครับ รับรองอร่อยแน่นอน